เย็นแล้วฉันเห็นแล้วแม่ครัวไม่คุณทูลหัวแล้วแม่ครัวงานนี้ข้าวปลายกมามากมีแล้วแม่ครัวบ้านนี้ละหม้อใหญ่หม้อใหญ่ ก็หม้อหุงข้าวละเธอไม่รู้เบอร์เลอไม่รู้ว่าเบอร์อะไร พวกตลกนั่งมองดนตรีก็จ้องไม่รู้ว่ามองทำไมหม้อข้าวบ้านเราก็มีแต่หม้อบ้านนี้ใหญ่ดีเนื้อไข่หม้อข้าวบ้านเราเก่าไปชอบหม้อใหม่ๆใหญ่ๆเขาแม่ครัวโอ้โหแล้วอืออาหาวาดภาพหลับตาอาหาโอ้โห
เรื่องจริง
ก็มีเศรษฐีคนหนึ่งเป็นผู้หญิงเขาไปเที่ยวป่า ทีนี้เกิดหลงป่าเหลือคนเดียวไม่รู้จะทำยังไงก็อ้อนวอนเจ้าที่เจ้าทางเจ้าที่เจ้าทางขาช่วยลูกช้างออกไปด้วยเถอะ กลางคืนก็นอนหลับก็เกิดฝันไป
ฝันว่าไง
ฝันว่าเจ้าที่มาหายายคนนี้บอกว่าเจ้าที่ขาพาอีฉันออกจากป่านี้ที เจ้าที่บอกฉันไม่มีเรื่องที่จะรับผิดชอบหน้าที่นี้ ในป่านี้ทาซานเขาดูแลอยู่ ลองเรียกทาซานมาถามดูสิ ยายคนนี้ก็เรียกทาซานจังหวะทาซานมายายคนนี้ถามทาซานจ๋าเอาฉันออกจากป่าทีฉันออกไม่เจอ ฉันไม่หาทางออกไม่ได้ทาซานบอกถ้ากูรู้กูจะอยู่อย่างนี้เลย ทาซานก็หลงป่าอยู่
มันยังโหนต้นไม้อยู่เลยเนี่ย
มีอาซิม
ทำไมวะ
แก่มากแล้ว
เหรอ
เขามีโจรมันปล้นไง
ทำไมวะ
โจรโรคจิต
ทำไม
มันชอบปล้น แต่ปล้นหลักแต่ละครั้งทรัพย์สินเงินทองไม่ต้องการ
ต้องการอะไร
ปล้นอึบอย่างเดียว วันนั้นเกิดไปปล้นรถทัศนาจรผู้หญิงเต็มรถเลย
โอ้โห
พอปล้นเสร็จโจรมันมีกติกา
ทำไมอ่ะ
มันต้องล่อผู้หญิงอายุน้อยถึงอายุมาก
นั่น
ทีนี้โจรมันก็ล่อทีละคนทีละคนทีละคนไปเหลืออาซิมคนสุดท้ายอายุ80กว่าแล้วซิมก็นั่งสั่นอยู่โจรมันก็เตรียมแก้ผ้าจะล่อพอดีมีเจ๊บนรถก็ขอร้องนี่พระโจรขาอย่าทำอะไรซิมแกเลยซิมแกแก่แล้วทำไปก็เป็นบาปเป็นกรรมซิมบอกอีหลักทองหรือไม่ต้องมายุ่งให้โจงมังพิจารณาเอง
แสดงว่าอีซิมมีอารมณ์
คนไทยไม่ชอบเพชรไม่ชอบพลอยชอบทอง
ทองมันเหลือง
ชอบเงินสด
ใช่ใช่
คราวนี้บังรู้ทางหากินบังเลยเอาเงินให้คนไทยกู้
ออกเงินกู้
น้ำใจคนไทยดีอย่างนี้
เยี่ยมอยู่แล้ว
500 บาทไป
ทำไง
600 บาทมา
โอ้
1,000 บาทไป 1,200 บาทมา
5,000 ไป
โอ้ยแม่มยายบานนี้เลย
อย่าเลือกแฟนเป็นหมอหรือพยาบาลนะ
ทำไม
เขาอนามัยสูงจะกินข้าวก็ต้องเอาช้อนลวกน้ำร้อน จะหั่นผักก็ต้องเอามีดไปลวกน้ำร้อน แล้ววันไหนจะ ก็ต้อง
ไอ้ เขาว่าผู้ชายสีเก่งหูสีตึง เขาว่าผู้ชายสีเก่งหูสีตึงตี
เลยว่าหันหิว
แนวกินบ่ให้อึดให้อยาก
เศร้าโลด บ่อึดบ่อยากอยู่ไส เมื่อใดกับปนตะปะทู่ปนตะปะทู่ พี่น้องเอ้ย ตำหอดหัวมันใส่น้ำ
บ่เข้าใจบ่ปลาทูนั่นย่ำเขาไปซื้อเขาขายหอดหัวมันก็ต้องตำหัวมันใส่
แมนแมนแมน
โอ้ยอาสันมึงสั่งมาตำหอดเข่งมันใส่ขนาด
มีอาซิม
ทำไมวะ
แก่มากแล้ว
เหรอ
เขามีโจรมันปล้นไง
ทำไมวะ
โจรโรคจิต
ทำไม
มันชอบปล้น
เออ
แต่ปล้นแต่ละครั้งทรัพย์สินเงินทองไม่ต้องการ
ต้องการอะไร
ปล้นอึบอย่างเดียว
ว้าย
วันนั้นเกิดไปปล้นรถทัศนาจรผู้หญิงเต็มรถเลย
โอ้โห
พอปล้นเสร็จโจรมันมีกติกา
ทำไมอ่ะ
มันต้องล่อผู้หญิงอายุน้อยถึงอายุมาก
นั่น
ทีนี้โจรมันก็ล่อทีละคนทีละคนทีละคน ไปเหลืออาซิมคนสุดท้าย
เออ
อายุ 80 กว่าแล้ว
ว้าย
ซิมก็นั่งสั่นอยู่ โจรมันก็เตรียมแก้ผ้าจะล่อพอดีมีเจ๊บนรถก็ขอร้องนี่พระโจรขาอย่าทำอะไรซิมแกเลย
ว่า
พี่เลิกกับแฟนพี่ทำไมอะ
แม่ให้เลิก
ทำไมอ่ะ
แม่บอกว่ามันเป็นผู้หญิงกลางคืน
เป็นผู้หญิงกลางคืนแล้วมันผิดตรงไหนอ่ะ
กลางวันมันเป็นผู้ชาย